มาจากสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงรายเจ้า วันนี้ มา อ่าทดสอบ โดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุตอ่าลูกสาวเจ้า อ่าน้องฟ้าใสเจ้าอายุเก้าขวบ มาโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุตเหมือนกันเจ้าตั้งใจมามากเลยเจ้าวันนี้ น้องชอบเจ้าอยากมีประสบการณ์ใหม่ๆกับการโดดหอ ตั้งใจมานานแล้วเจ้าว่าอยากจะโดดตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแล้วค่ะถึงมีโอกาสเจ้า วันนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยงานของฝ่ายเมืองรายนะเจ้าที่ให้โอกาส อ่าสำนักงานขนส่งจังหวัดแล้วก็เด็กๆได้มา อ่า มีประสบการณ์ใหม่ที่บ่เคยมีมาก่อนนะคะ เจ้าขอขอบคุณนักๆเจ้า